DuoCore ตอนนี้พบกับ
Google ทิ้งจีนไปแล้วย้ายไปอยู่ฮ่องกงแทน
Amazon แก้เผ็ด Apple ด้วยการออก Kindle สำหรับ Mac
ไปดู 15 เว็บที่เปลี่ยนโลกกัน
ครับและสุดท้ายมาดูกันว่าคุณเป็นเนิร์ดแบบไหนกันแน่
ไปดูเลยครับ
ไปดูกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ดูคอ
ครับผลักดันวงการไอทีในบ้านเรานะครับ
ตอนที่ 3 แล้วนะครับ
143แล้วนะครับ ก็พบกับผมโมเล็กและก็ออยครับ
หมดเลยครับ กับ
กับเรื่องราวไอที
ที่มีคนเอามากสุดในรอบสัปดาห์
ในรอบสัปดาห์นะฮะ
นะ
ทำไมวันนี้จับคู่เป็นโมเล็กแล้วอ่ะ
ก็คุณก้า
หนี
มีกลับบ้านแล้ว
หลังๆนี้ผมเป็นตัวยืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่คุณจะไม่ต้องมีแล้วเราพวกเราจะสลับกันแต่เราก็จะได้พักผ่อน
ตัวยืน ฮะเฮ้ยผมรู้สึกเหมือนมีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆเลย
นะ คุณคิดไปเองเขาเรียกจิตตก
สั่น พี่เบนะ โอเคก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็เอาเลยดีกว่า
นะ
ข่าวแรกข่าวประชาสัมพันธ์มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แต่เราได้ไปงานหนึ่งมา
อ๋อใช่ใช่ครับก็
งานของ Microsoft ที่มีชื่อว่า
ชื่อเขายาวมาจนผมงงว่าตกลงชื่อไหนชื่อจริงชื่อไม่จริงมันมี
เอามันเป็นหลายงานรวมกันแต่ TechNet MSDN
Tech MSDN แล้วตามด้วยอะไร
จำไม่ได้เยอะจัด
นะฮะเยอะจัดนะครับก็คือเป็นงานเปิดตัว ของ Microsoft นะครับจะมีเปิดตัวพวก Virtual Studio ใหม่
ใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะมีอะไร
มี อะไรนะ จำไม่ได้
ผมเสิร์ชได้ดีกว่าผม ขอโทษด้วยนะฮะ
ก็หลายคนได้ไปดูแล้วใน อะไรนะ DuoCore ของเราไลฟ์
คือว่าในงานเนี่ยใครที่ไปไม่ได้เราก็มีไลฟ์ให้ดูแล้วก็มี
นั่นนะ
live blog ด้วย
live blogging ให้
ก็ ร่วมกับ partner หลายเจ้านะครับอย่าง บอกนัน
ใช่แล้วแล้วก็มีไอทีกูเก๊ง
นะครับอย่างปุ๊กลุกเมทีกูแก๊งช่วยกันแล้วก็มีคนที่ไปช่วย live tweet กันเยอะมากนะฮะก็
แน่นอน นะก็อุ่นหนาฝาคั่งกับ
ดี งานคนเยอะ ผมได้ชื่ออะไร TechNet MSDN ตอนเขามีตอนด้วยนะ
ต อน
Community Technology Preview นะครับเปิดตัว Visual Studio 2010 Office 2010 SharePoint 2010 SQL Server 2008 R2 นะครับ ก็ เหนื่อย
ก็ สนุก
สนุกครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ได้ไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวDuoCoreจะมีตอนพิเศษซึ่งเราจะสรุปงาน ที่ผ่านมาเนี่ยของ TechNet เนี่ยทั้งหมดนะครับเป็นแบบในรูปแบบภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะ
แต่ผมชอบนะครั้งเนี้ย ดีนะ
ดีไหมเป็นไง
มีแชร์ร้านอาหารด้วย
มันอยู่แถวแถวไอ้บางรักไง
วิชาร้านอาหารด้วยเลยทำให้รู้ว่าร้านอาหารไหนใกล้น่าอร่อย
นะฮะก็
นะ
อ่ะผ่านไปนะครับก็เข้าข่าวเลยดีกว่าข่าวแรกก็สัปดาห์นี้ก็เป็นข่าวที่
คือ
บอกมาคือมันก็เขาบอกมานานแล้วแหละว่าจะไปละ
เขาตอนแรกเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปดีไหมไปไม่ดีในที่สุดเขาก็เหมือนตัดใจได้แล้วก็คือ
ไปละ
Google คงย้ายฐานการผลิตไม่ใช่ย้ายฐานการผลิต
ไม่ใช่รถยนต์ ย้าย
ช่วงที่ติดใจกับโตโยต้า โตโยต้าแบบเจ๊งเลย ย้ายสำนักงานที่เมืองจีนนะก็ย้ายออกไปเลย
อือฮึ
แล้วก็ google.china.cn อ่ะ
ครับ
ก็จะ redirect ไปอยู่ที่ google.com.hongkong แทน
.hk ก็ไปอยู่คือย้ายสำนักงานไปอยู่
.hk
HK ฮ่องกง ก็แต่ยังคงบางส่วนไว้ที่
นะ
จีนด้วยถูกป่ะนิดนึง
ถูกต้องแล้ว
นะฮะก็ เสร็จแล้วประเด็นก็คือว่าพอเขาย้ายไปใช้ Search Engine ของ Google ที่ฮ่องกงเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะเอาระบบพวกเซ็นเซอร์ต่างๆที่เขาเคยมีตอนที่จะอยู่เมืองจีนใช่ไหมที่ต้องไปดักตาม
ใช่
เอาออกก็ไม่กรองเว็บเท่าไหร่ละ
เอาออก แต่ก็มีอัปเดต
ครับ
จากเมืองจีนเหมือนกันว่า
นะ
แม้ว่าคุณจะไปอยู่ฮ่องกงคุณก็ยังต้องติดฟิลเตอร์อยู่ดี
ผมว่าฮ่องกงก็เป็น
เป็นส่วนหนึ่งของจีน
ส่วนหนึ่งของจีนนะครับเขาก็ถืออย่างนี้
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะหนึ่งประเทศสองระบบ
ใช่ใช่
ก็เลยก็ต้องติดอยู่ดีนะก็ทางเขาบอกว่ามันอาจจะเป็น เรื่องราวไตรภาคนิดนึงเพราะว่า ทางการจีนเขากล่าวหาว่า Google เนี่ยทำตัวเป็นสายลับให้สหรัฐอเมริกาอยู่
อือฮึ
ดักฟังข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วส่งกลับให้ CIA อเมริกาก็เป็นเรื่องราวทางการเมืองไปล่าสุดเนี่ย
อืมก็คงก็ต้องบีบกันอีก
นะ
เยอะครับอีกหลายยก
ก็
เรื่องคงไม่จบแค่นี้นะผมว่า
ใช่แล้วก็ล่าสุด Google ก็ออกหน้าพิเศษมาใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ใน
อ๋อ
บอกตามวันด้วยนะ
คืออัปเดตว่าสถานะของตัวเองในจีนเป็นยังไงบ้างก็ทำหน้าพิเศษมาว่า
ใช่
service ไหนที่ใช้ได้บ้างอย่างเว็บเนี่ยโอเคไม่กรองไม่บล็อกใช่ไหม
ใช้ได้อยู่ ไม่กรอง Image ไม่กรอง YouTube เนี่ยโดนไปแล้ว นะ Site เนี่ยคืออะไร Google slash site
Google Site Google Site ไง
โดนปิดไปแล้ว Google News ยังใช้ได้อยู่ Google Ads ใช้ได้อยู่ Google Doc เนี่ยเหมือนต้องปรับปรุง เหมือนเขาบอกปรับปรุง
ถูกบล็อกบางส่วน
ถูกบางส่วน แล้วก็ Gmail ก็ยังใช้ได้
Gmail ใช้ได้แต่
Blogger เนี่ยแน่นอนไปแล้ว
<laughs> พิกาซ่า
Blogger นี่สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยบล็อกเกอร์สำคัญหลายคนที่ทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนในจีนเนี่ยใช้บล็อกเกอร์ติดต่อ
ครับ
ก็
ก็ใช้บล็อกเขียนข้อความก็จะแพร่กระจายออกมา
ใช่ ก็ต่อไปนี้จะไม่มีแล้วก็แปลว่าเขาต้องหาช่องทางอื่นแทน
ครับ
แล้วก็ Picasa เนี่ยก็ถูกบล็อกบางส่วน
ก็คิดว่าคงเป็นรูปเป็น
กรุ๊ปก็ถูกบางส่วน รูปอะไรต่างๆนะ
นะฮะ
ก็ จริงๆ service หลายตัวก็ถูกในจีนเนี่ยก็ถูกบล็อกเหมือนกันอย่างเช่น Twitter ใช้ไม่ได้
อืม
Skype ใช้ไม่ได้
ครับ ก็แน่นอนแต่ผมว่า คงต่อไปก็คงต้องค่อยๆเปิดแล้วคงไม่สามารถต้านทาน กระแสโลกาภิวัตน์
ไม่หรอกคุณอย่าลืมว่าประเทศจีนเขามี ประเทศตัวเองเขาใหญ่มากมีประชากรกับพันล้านคนเขาสามารถทำ service ตัวเองขึ้นมาแทนได้เลย
เขาอยู่ด้วยตัวเขาเองได้แหละ
ใช่อย่างพูดง่ายๆว่า Google จากไปก็ยังมีไบดูแทน
ยิ่งดีให้อีก
ใช่ยิ่งดีกับเศรษฐกิจตัวเองเพราะว่า
เงินทองไม่รู้อะไรอ่ะ
เว็บไซต์ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วอย่าลืมว่า YouTube เนี่ยบริการไม่ได้แต่มีเศรษฐีจากสหรัฐอเมริกาไปลงทุนให้ไบดูสร้างวิดีโอเว็บไซต์ของตัวเอง
อือฮึ อืม อือฮึเฮ้ยจริงๆเขามีวิดีโอเว็บไซต์ที่ดังมากนะของจีน
แต่ว่าเขา
ยู วูผมจำชื่อไม่ได้
เอาไว้ว่าจะมี YouTube ฉบับจีนแน่นอนเพราะว่า
ไอ้นั่นแหละไอ้ที่ผมพูดเนี่ยแหละมันฉบับจีนเลยใหญ่ใหญ่มาก
ไม่ มันจะ มีใหม่เพราะว่านี่จะเป็นของไบดู
อ๋อของไปดูทำเองของไปทำเอง
สร้างทางมันก็คือ ไบดูเนี่ยเรียนแบบ
อ่า
Google เรียบร้อยแล้วอ่ะจะมาแทน Google ทั้งหมดเลย
ก็เป็นยักษ์ใหญ่ในจีน
ยักษ์ใหญ่ของจีนที่จะมาแทนนะ
ต้องรอดูนะ
ก็ ต่อไปนี้แต่เราไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนเราอยู่เมืองไทย
จริงๆเราก็อาจจะกำลังถูกแทรกแซงอยู่หรือเปล่าแต่เราไม่รู้ตัว
ก็อาจจะมีระบบ filtering ที่เราไม่รู้ว่า ท่านจากกระทรวง ที่อยู่แถวๆแจ้งวัฒนะว่า redirect ไปที่ของเขาอ่ะที่มีช่วงฮือฮา
อ๋อเขาแค่เช็คนิดหน่อย
เขาแค่เช็คนิดหน่อยแล้วก็เขาก็พลาดทำให้พวกเราเช็คได้ว่าเขาก็ทำอะไรอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่า setting ไม่ค่อยดี
นะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ทำอย่าให้รู้แล้วกันเอ๊ะ
นะ ก็ให้มันเนียนๆหน่อยทำ
ให้มันเนียนๆแล้วกัน
ให้มันเนียนๆนะ เขาพูดกับบางคน
เหมือนไปสนับสนุนยังไงไม่รู้ชอบกล
คุณ ไม่ใช่หรอกเรา เอาเป็นว่าเกิดคุณจะทำอ่ะ ก็อยากพวกเรารู้
เพราะรู้มีเรื่อง
ใช่เพราะเรารู้เลยจะต่อต้านจริงๆจริงๆผมว่าเมืองนอกเมืองนาก็ทำกันหมดแหละ
ผมว่าผมก็เชื่อว่ามี
นะอเมริกาก็คงทำอ่ะ
โลกมันไม่เสรีอย่างที่คิดหรอก
นะใช่ก็ อย่างเรื่องอะไรนะ Enemy of the State เห็นปะดาวเทียมจับ
นั่นมันหนัง
เอาเหรอหรือ Eagle Eye ที่แบบตกไล่ล่า
นั่นมันหนังคุณ
นะ
อ่ะข่าวสองเลยดีกว่าครับ
ข่าวสองเนี่ยศาสดาคุณเลยไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ขึ้นเป็นสัปดาห์
ไม่นะ
ก็
ลุ่มน้ำโขงประกาศ Kindle สำหรับ iPad
Amazon
เอาเหรอ
ประกาศ Kindle สำหรับ iPad นะครับก็ผมบอกแล้วมันเป็นการแก้แค้น ของเฮียเจฟเบโซสเขา เล่นกับใครไม่เล่นมากระตุกหนวดเฮียก็
เขียวบอกกูอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว
ดูเฉยๆก็ดีอยู่แล้ว มายุ่งกับตูทำไม
อย่ามายุ่งกับอาณาจักรตรู
ก็ Apple ที่จะออก iPad มาเขาก็คาดหวังว่าจะมากินส่วนแบ่ง Kindle เยอะแยะ
นะ
นะครับแล้วก็ไปก่อความวุ่นวายให้กับวงการหนังสือ
ผม
ปริ้นของเขาอีก
ก็ต้องเล่าแรกๆว่า ยุทธการแรกที่เบโซสแพ้ไปก็คืออะไรนะสำนักพิมพ์แม็กมิลเลน
ไป
ไปเพิ่มราคา
จ็อบไปยุแย่ให้สำนักพิมพ์
ให้ ขอเพิ่มราคา
ขอเพิ่มราคา
เบโซสแพ้ต้องยอม
เบโซสเพราะว่า
ให้เพิ่มราคาไม่งั้นเดี๋ยวสำนักพิมพ์อันดับหนึ่งหาย
เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวไปอยู่ที่
ไม่เป็นไรเบโซสคิดแผนย้อนกลับ
ไม่เป็นไร
ออกแอป ทุกแพลตฟอร์ม
Kindle ลงมันทุกอย่าง BB ยังมีอ่ะ เอากับเขาดิไม่ต้องห่วงซื้อหนังสือที่ Amazon นะอ่านได้ทุกแพลตฟอร์ม
อ่านได้ทุกแพลตฟอร์ม
ซื้อที่ Apple อ่ะอ่านในบน AI
ล่าสุด ออก Kindle สำหรับ Mac แล้วอ่านได้ในเครื่อง Mac ทุกเครื่อง
นะ
แล้วก็
บน iPad ด้วย
iPad ไม่ iPad นี่เขาบอกว่าจริงๆมันคือ Amazon ประกาศว่าแท็บเล็ต PC ทุกเครื่องจะมีแอปของ Kindle อยู่แปลว่าไม่ว่าจะ Windows Android จูจู
ยี่ Linux มีหมด
จีบด
ซื้อขอให้ซื้อหนังสือที่
นะ
Amazon เป็นใช้ได้
ใช่ คือผมไม่สนว่าคุณจะทำ App Store หนังสือขึ้นมาใหม่ผมมี Kindle แล้วอ่ะ
ซื้อที่ผมสิทีเดียวใช้ได้หมด
ใช่
ซื้อที่ Apple เหรออย่างเก่งก็ดูได้ iPad กับ iPhone
เออ
โหดนะ โคตรโหดนะผมว่ามันแบบ
เห็นว่าตอนที่คุณบอกไงเขาไม่ขี้นะครับ
เขาไม่ขี้นะ
เขาจะปวดท้อง
ผมก็ไม่รู้กันว่าไอ้การแก้เกมนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าเขากลับลำเร็วมากนะเพราะว่า iPad มันยังไม่ออกถูกป่ะมันมีช่วงสุญญากาศ
อืมใช่
3 เดือน6 เดือนเองถูกป่ะ
อือฮึเขาบอกว่าจะออกเร็วๆนี้เขาจะออกแล้วเขาจะออกแล้วนี่
เอ้ย 3 เดือนเอง 3 เดือนถูกป่ะ iPad เมษาออกแล้ว
อ่า
3 เดือน3 เดือนเนี่ย Amazon แก้เกม Apple ไป
หลายดอกหลายดอกแล้ว
3-4 ครั้งอ่ะ โหแบบปึ๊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 บอ่ะ
แต่ Apple ก็ไม่น้อยหน้านะผมได้ข่าวแว่วๆว่าเขาไปคุยกับสำนักพิมพ์หลายเจ้าแล้วนะว่าจะย้ายมาอยู่ใน
อืมอืม
iPad โดยให้ข้อเสนอที่ดีกว่า
อืม ใช่ก็เลยก็
อืม
เห็นเขาบอกก็เดี๋ยวมียกสอง
นะ ก็แล้วก็พยายามโชว์ว่าหนังสือบน iPad อะเจ๋งกว่าบน Amazon เยอะแบบว่ามันจะเป็น interactive นะเล่นแฟลชได้ไปอย่างนู้นอย่างนี้ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นอนาคตเขาบอกเขาพูดเลยว่า
เข้าใจเข้าใจ
iPad คืออนาคตของหนังสือ นะของ magazine
ผมว่ามันก็ไม่เห็นขนาดนั้นเลย
อืม คุณได้ลองยัง
iPad
ไม่มีใครได้ลองเลย
อย่าง
แล้วก็พูดกันใหญ่เลย
ได้ลองแต่ Kindle
ด่ากันแหลก
แต่กันแหลกได้เยอะเดี๋ยวออกมาก็คนแถวเนี้ยก็ถือ
ด่ากันแหลก แล้ว ก็ไปเข้าแถวซื้อ เฮ้ยไอ้ iPad แล้วอ่ะ
เอ้ย iPad เว้ย คือผมเห็นสเปคมันผมไม่ชอบไง
นะ
แต่ถ้าแบบมันสเปคดีหน่อยเนี้ยผมก็อาจจะหลงไหลไปก็ได้
อืม ไม่เป็นไรนะครับใครอยากได้ iPad เนี่ย มันมีจูจูออกนะครับพร้อมส่ง
เจ้า iPad ทำไมฮะผมเอาไอ้นี่เดี๋ยวหักจอปั๊บก็เป็น
ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
iPad ของผมแล้ว
ผมรอ Lenovo U1 เท่านั้น
เอออยากได้เหมือนกันนะ
Lenovo U1
อันนั้นอยากได้จริงอันนั้นอยากได้จริง
นะเดี๋ยวไปดูมีภาพไปดูอ่ะ Lenovo U1 เป็นยังไง
ครับ
นะก็ สุดท้ายก็คงผมว่าคงเป็นสงครามที่ยาวนานว่า
ไม่จบง่ายๆอ่ะ
สักว่าใครจะตายไปข้างหนึ่งอ่ะผมว่าต้องมีตายอ่ะ
ไม่ผมว่าไม่ตายผมว่ากินแชร์กันไปมา
เหรอ ผมว่าสุดท้าย Amazon เขาต้องแก้เกมโดยการออกมือถือ
ของเขาเองเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เจฟก็อย่าไปยุแกเลย เอาเรื่องนะ
<laughs> ไม่เขาเหมือนบอกว่า
ไม่ผมเชื่อว่ายังเป็นอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ตอน เทปก่อนๆว่าสุดท้ายออก2ลาย
อ๋อ
ลายที่เป็น e-reader e-ink เนี่ยก็ยังคงเดิมและลายที่เป็นแบบ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตแบบ iPad เลยเนี่ยก็อีกลายนึง
ก็จะเหมือนอเล็กซ์
เฟอร์กูสัน เหมือนเล็ก
อเล็กซ์ใครอเล็กซ์เป็นไงต้องพูด
ของ เยอรมันไหม
ไม่รู้ของอังกฤษป่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรคือตอนนี้มัน
เขาเป็นโค้ชทีมชาติเขาเป็นโค้ชแมนยูเลยเขาเป็นคนอังกฤษ
ไม่ คือตอนนี้ไอ้แท็บเล็ตที่ออกมาอ่านอย่างเงี้ย อีกเป็นร้อยยี่ห้ออ่ะออกแน่นอนปีนี้
อืม คุณไปรอดูได้เลยบาบุญคองจะต้องมีของจีน
มีแน่ จีนชัวร์ๆแล้วประมาณแบบ 4-5 พันอะไรเงี้ย
แล้วก็จะซื้อ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำทุกอย่างดูทีวีได้ใส่สองซิม <laughs> ผมทีวีด้วยดูโทรทัศน์ได้ด้วย
มีสองการดู 3579ได้อีก
แน่นอนแล้ว
สุดๆอ่ะ
อ่ะ
ก็ ให้ดูขำๆแล้วกันเดี๋ยวก็มีอะไรมาอัปเดตต่อ
นะ ก็เข้าข่าวต่อมา
อันนี้ต้องให้เปิดเว็บไปด้วยอ่ะก็ผมไปเจอบทความหนึ่งเขารวบรวม15จริงๆเขาบอกว่าเว็บไซต์ ในโลกเนี่ยมันเป็นล้านเลยแต่เขาเลือกมา 15เว็บไซต์ที่มีผลกระทบ
อืม
ต่ออินเทอร์เน็ตอะคือเปลี่ยน change
เป็น change behavior พฤติกรรมมนุษย์
ของคนบนอินเทอร์เน็ตไปเลยนะฮะก็คัดมา15อัน
เว็บแรกได้แก่
อ่ะ
molecular.com
ยังอัพอยู่อีกเหรอ อ่ะเว็บแรกนะง่าย
ไม่น่าเชื่อเลยครับ duocore.tv
เอาจริงๆเอาเว็บแรกเลยคุณ
วิกิพีเดีย
เขาบอกว่ามันเว็บวิกิพีเดียเปลี่ยนวิธีการค้นหาข้อมูลของเราไปเลย
มันเป็นไง
ก็แทนที่เมื่อก่อนเราจะไปหาขุดขุดคุยคุยตอนนี้เรารู้ว่าถ้าเราต้องการ fact ต้องการอะไรที่แบบจริงจังหน่อยอ้างอิงพอได้อย่างเงี้ยเข้าวิกิ search เลย
ผมว่ามันเปลี่ยนเยอะนะเปลี่ยนมากกว่าที่คุณคิด
จริงเหรอ
มันเปลี่ยนจนสารานุกรมตายไปเลยอะ
เออใช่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 เลี่ยง
Encyclopedia ตายไปจากโลกแล้วก็อะไรนะของ Microsoft
เอ็นคาท่า
ไอ้ตะกร้าก็ตายไปเลย
ใช่เออจริง
สุดก็คือ เปลี่ยนระบบสารานุกรมใหม่ทั้งโลก คนทั้งโลกไม่จำเป็นต้องมีสารานุกรมไว้ที่บ้านไม่ต้องซื้อสารานุกรม20ชุดไม่ต้องมีเซลล์มาขายสารานุกรมที่บ้านแล้ว
เฮ้ยแต่
คุณเปิดวิกิพีเดียอ่านได้
ผมก็ชอบสารานุกรมนะเพราะว่ามัน สนุกดีสารานุกรมสำหรับเด็กอะไรเงี้ย
เหรอ
ภาพสวยสีสวย
มันคงหาไม่ได้แล้วสมัยเนี้ย
จริงว่ะ
ตอนนี้ใครมีสารานุกรมที่บ้านนะครับผมแนะนำนะครับคุณเก็บใส่ตู้ไว้เลยนะครับ
อย่า ให้มอดอย่าให้ปลวกกิน
ใช่ครับมันจะมีค่าในอนาคตสุดๆครับเพราะว่าปัจจุบันมันไม่มีขายแล้วสารานุกรมเนี่ย
เฮ้ยมีนะสารานุกรมไทย
มีไหมก็คงมีแหละแต่ว่า
มีเป็นชุดนะ
อีกสักหน่อยมันก็คงตายอ่ะเพราะว่ามันก็คงมีวิกิพีเดียไทยขึ้นมาแทนเรียบร้อย
มันจะแทนได้ไหม
อันดับสอง
ของพี่เจ
ของพี่เจฟนะครับเขาไม่ขี้อีกแล้วครับ
Amazon.com ไอ้อันนี้เรียงลำดับเขาไม่เรียง1 2 3นะเขาก็เรียงไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ นะ
Amazon.com นะครับก็บอกว่า
ขึ้นมาหนึ่ง
ไม่ใช่เครื่องหนึ่งเขาบอกว่าเปลี่ยนวิธีการช้อปปิ้งของคนบนอินเทอร์เน็ตไปเลย
ขึ้นมาระดับสอง นะ แล้ว eBay อ่ะ
เปลี่ยนวิธีการประมูลของ
เอาละ ผมว่า Amazon น่าจะเป็นพวกหนังสือมากกว่านะ
ทั้งหมดอะบอกว่าช้อปปิ้งอะตอนนี้ใครๆก็
แหมแต่เว็บเขานี่โฆษณา
ช้อป
Kindle มากเลยนะ
เอ้าเขาเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะคุณ อ่ะ
นี่ Kindle ขายได้เป็นอันดับหนึ่งบน Amazon
Yes ก็เหมือน Apple อะ iPad ดีที่สุดในโลก Apple อะไรอย่างเงี้ยเอ้า
ก็มันมี iPad อยู่ยี่ห้อเดียว iPad
เครื่องฟังเพลงอันดับหนึ่งของ Apple อ้าวก็ถูกอะ
คือมีแค่นั้นอะ
มือถือที่ดีที่สุดในโลกของ
แต่
Apple
ก็อยู่ในโลกของมันใหญ่
แต่ของเขาดีจริง
นะ อันดับ3คือ Hotmail
Hotmail ก็แน่นอน อีเมลที่โด่งดังระเบิดระเบ้อเนี่ย
ที่บอกว่าจะเก็บตังค์1 เหรียญนะถ้าเกิดคุณไม่จ่ายคุณถูกยกเลิก account ใช่ไหม
เมื่อไหร่มันจะเก็บวะ
ผมได้อีเมลนี้มาประมาณ10
อันนั้นเนี่ยพอลบไม่ต้องสนใจนะมันไม่เก็บตังค์หรอกเรื่องผม
ปีแล้ว พี่ล่าสุดผมได้อีเมลจาก Hotmail Live เลยนะ
ทำไมเขาบอกว่าอะไร
จากได้ live.com บอกว่าอีเมลจะถูกปิดบริการแล้วให้จ่ายตังค์ด้วยเป็นชื่อด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้
โชค คือโชคดีนะถ้าบ้านเรามันจ่ายเงินกันง่ายนี่มันคงไปกันละ
ไปแล้วล่ะ
คนละบาท2 บาทอ่ะ
นะ
Facebook แน่นอนเปลี่ยนวิธีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนเรา
Facebook นี่พูดง่ายๆว่าเกิดจากแนวคิดการ sharing ในมหาลัยของ นะ
มาร์ค
มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแล้วก็แชร์กันไปมา จนได้เป็น
กลายมาเป็น Facebook ทุกวันนี้แหละ
Facebook ในที่สุดแล้วก็มันคือแพลตฟอร์มพูดง่ายว่ามันใหญ่เท่า Windows OS ได้แล้ว
มันจะเป็น OS อันหนึ่งครับอันที่5เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน
Project Gutenberg
Project Gutenberg นะครับก็เป็นที่ที่ทำอีบุ๊กเอามาแจกฟรีเป็นที่แรก
คืออะไร ก็คือเป็นเจ้าแรกที่ทำอีบุ๊กขึ้นมา
ทำให้ทุกวันนี้อีบุ๊กแพร่กระจาย
ว่างั้นเถอะ รุ่งเรือง อันดับต่อมา Twitter ไม่คงไม่ต้องพูดถึง140ตัวอักษรที่เปลี่ยนโลกได้
แน่นอน หลายคนอาจจะยังไม่ลองนะครับลองไปลองใช้ดู
ลองมาเล่นดูแล้วก็จะรู้ว่าทำไมโอบามาถึงใช้ทำไมอิหร่านเหตุการณ์ที่อิหร่านถึงพูดถึง Twitter
ทำไม
แผ่นดินไหวในจีนต้องพูดถึง Twitter
นักการเมืองไทยหลายท่านใช้
และทำไมนักการเมืองไทยต้องมาด่ากันผ่าน Twitter
ไม่เข้าใจ กลัวไม่มีคนรู้
นะอันดับ 7 Pandora
อ่ะ พาโนล่าบ้านไม่ค่อยใช้นะ
Pandora เนี่ยมันเป็นหีบที่เปิดขึ้นมาแล้วว่าทุกอย่างก็จะอยู่ข้างในยกเว้นความหวังที่อยู่ในกล่อง
เชฟเอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ทุกสิ่งเลวร้ายที่อยู่ในทั้งโลกอยู่ในกล่อง Pandora แล้วมนุษย์แอบไปเปิดไงด้วยความอยากรู้
อ๋อ แล้วก็กลายเป็น
มันก็หลุดไปหมดเลยความชั่วร้ายก็ความชั่วร้าย
แล้วสุดท้ายเหลืออะไรอยู่นะ
เหลือความหวังอยู่ในกล่องเท่านั้นแปลว่ามนุษย์เหลือแต่ความหวังที่อยู่ในตัว
โอ้เท่
มันเป็นตำนานกรีก
ว่ะ ตกลงไอ้เล่มนั้นมันอะไรผมยังหาซื้อไม่ได้เลย
อะไรอะโอดิซี
มันจะมีงานหนังสือแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูก็ได้ไป
เดี๋ยวไปซื้อ
Pandora เนี่ยเป็นรูปแบบบริการเพลงชนิดหนึ่งก็เกิดมาก่อน Last FM อะไรอย่างนี้
ครับ
ทำให้คุณค้นหาเพลงง่ายๆขึ้น
ปัญหาเป็นง่าย ไม่ใช่ Napster วะผมกำลังคิดว่า Napster มัน
Napster เนี่ยมันคือ
น่าจะติดนะ
Napster เนี่ยมันคือ BitTorrent ที่ดีที่เอง
ผมว่าเอามันเปลี่ยนโลกเลยนะเฮ้ยเอาพูดจริงๆอ่ะ
นะ
Apple เกี่ยวอะไร
Apple ก็ change นวัตกรรม change ทำให้ดีไซน์ที่แบบ
การดีไซน์มินิ
รูปแบบง่ายๆกลายเป็นที่นิยม
ง่ายๆ
อันดับ 9 คือ YouTube
YouTube
อันนี้คุณทุกคนก็คงรู้ว่าได้ดูคลิป
เข้าไปทำไม
แปลกๆจากในนี้อันดับ 10 คือ Craigslist เนี่ย
Craigslist
ผมไม่เคยใช้จริงๆยอมรับเลย
ผมเคยเข้าไปดูแล้วมันสับสนมากแต่ฝรั่งชอบ
มันคือ
ก็ classify โฆษณา ลงโฆษณาง่ายๆแต่เขาแบ่งแบบสุดๆคุณดู category เขาแล้วกัน
นะก็ไปดูอย่างอื่นได้อย่างอื่นก็มี GeoCity ซึ่งปิดบริการไปแล้วมี Digg อย่างนี้
คุณค่าไม่อันกันนะ
มี Google
Google นี่เท่มากเขาบอกว่าเปลี่ยนทุกสิ่ง
ใช่
ทุกอย่าง
มันอวย Google มันเฉลี่ยเหลือเกินไม่ถ้าเกิดมันไม่เฉลี่ยนะเดี๋ยวเพจแรงมันตกเหลือหนึ่ง
เขาคงไม่อาฆาตแค้นอะไรขนาดนั้นละมั้ง
อันนะ
นะฮะก็15อันลองไปไล่กันดูได้ครับผมอาจจะพูดคร่าวๆเขาจะมีรายละเอียดว่าทำไมเขาถึงเลือกเว็บเหล่านี้ขึ้นมานะครับก็น่าสนใจน่าจะต่อไปของเราต้องจัดของบ้านเราบ้างนะ
นะ ใช่ก็15นวัตกรรมที่เปลี่ยนประเทศไทย
ถ้า15เว็บที่เปลี่ยนประเทศไทยมันต้องมี MICT แน่นอน
หนึ่งกัน ผมว่าต้องมีไฮไฟอะ
Hi-Fi
YouTube
YouTube
Twitter Facebook
Twitter คนไทยอาจจะต้องเอา Facebook เป็นไม่ได้
นะ
ไม่มีดูคอติดหรอดูคอเป็นไหน
DuoCore เป็นเว็บไซต์ที่มีคนเอามากสุดในรอบสัปดาห์ และอินเทอร์เน็ตทีวีรายแรกของประเทศไทย
ขี้โมโคตรอ่ะ
นะ มาดูข่าวสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเหรอทำไมเร็วยังไง
จริงๆไม่ใช่ข่าวสุดท้ายอ่ะไม่ใช่ข่าวด้วยซ้ำ
คืออาทิตย์นี้ต้องสารภาพบาปคือข่าวหายากมาก
มันไม่มีข่าวที่แบบน่าอ่านเท่าไหร่
อยากจะร้องไห้ออกมาเป็นภาษาโปรตุเกส
นะ ไม่เป็นไรเรามาจัดตัวเองกันดีกว่าว่าเรา
อ่ะ
เป็นเนิร์ดที่ไหนกัน
ผมไม่ใช่เนิร์ด
จริงป่ะ
จริง
คุณอาจจะเข้าข่ายก็ได้นะ
อ่ะขอมีอะไรบ้างขอ อ่านเด้
มี Sci-Fi Geek อันแรกเลย
คืออ๋อคือในงาน South by Southwest
เวส
เขาก็มีการจัด ไอ้ ว่าคุณเป็นเนิร์ดประเภทไหนขึ้นมานะครับ
ใช่แล้ว
ก็อันแรกเป็น Sci-Fi Geek ถูกป่ะที่บอกไป
ถูกแล้ว
เป็นคนประเภท
ชอบอ่านคอมหนังสือการ์ตูน Star Trek พวกอะไรอ่ะ คอมิเข้าไป Comic Con หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีด้วยเหรอว่า Comic Con
ก็มีไอ้นั่นไงไอ้เหมือนแบบที่เมืองไทยก็มี Comic Con แล้วเดี๋ยวนี้
ชอบพวกซูเปอร์ฮีโร่
ชอบไป
นะชอบพวกไอ้ Galaxy far far เฮ้ยผมก็ชอบอะทำไมอะ
จริงเหรอ
จริงๆพวกโลกแฟนตาซีเอเลี่ยน
นะ
Predator อะไรอย่างเงี้ย
นะ
สงครามประมาณเนี้ย
มีหนังโปรดด้วย
หนังโปรดอะไรวะ
อะไรอะ Iron Man 2
อ๋ อจะไปดูหนังเรื่องไหนในไอแมน2
อืม
ผมชอบไอ้ Galaxy Far Far Away นะ
ไม่เคยดูครับ
เอ้า Star Wars ไง
ผมเกิด มัน เหรอ
เออ
ไม่เคยดู
ที่มันขึ้นตอนแรกอ่ะ
อ๋อไม่อ่านไม่เคยทัน
ใช่ผมกดผิดเรื่องอีกอ่ะอันแรก Sci-Fi Geek
อืม
อันที่สองคุณ
Tech Nerd
หน้าตาบ่งบอกยี่ห้อมาก
อืม
ก็
ก็เป็น ก็นะ
ก็พวกคอมพิวเตอร์ชอบคอมพิวเตอร์
จะชอบพวก gadget ต้องมี
มือถือ
cell phone เป็นแฮกเกอร์อะไรเงี้ย
นะฮะ
ที่ควรจะต้องไป Apple Keynote
มันเป็นเมกะมันเป็นสวรรค์
สวัสดีแต่จริงๆนะผมเห็นประจำเลยพอช่วงมี Apple Keynote เนี่ยทุกคนต้องตื่นมานั่งรอแหกตาดูว่ามันจะออกอะไรใหม่แล้วพอ store ปิด store ปิดแล้ว store ปิดแล้วมันจะออกอะไรใหม่วะแล้วปรากฏว่าไม่เห็นมันออกอะไรใหม่เลย
มันปิดถูพื้น
ผิดหวังวะ
มันเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
กิ๊กลูกผสมนะเนี่ยพวกนี้ ก็ไออนาคตอันใกล้ที่อยากจะได้ก็ iPad
นะ
แน่นอนนะฮะ
ผมว่าเป็นทุกคนมีพูดถึงว่า มี Google Chrome ด้วยนะ
อืม
นี่ไง No way too much useless information
อื ม อืม
ไอ้สามคือ Mad Scientist
ครับ
อันนี้ผมเคยเป็นมาก่อน
อ้าวจริงเหรอ
จริง ก็จะชอบอ่านพวกข่าววิทย์อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยว
เคมีฟิสิกส์
อยู่กับพวกเนี้ยข้อมูลพวกเนี้ย
ไอ้พวกนี้ก็ถือเป็นเนิร์ดเหรอ
ถือ พวก geek ด้าน
อ๋อ
sci อ่ะ ก็เนี่ยตัวน้อยก็จะอยู่ใน AAS เนี่ยก็คือพวกสมาคมวิทยาศาสตร์อเมริกันผมก็เคยอยู่
จริงเหรอ
เคยเข้าไปนั่งอ่าน meeting annual meeting
โหนี่คุณกวาดไหลไหลนี่มากเลยนะ
นะนี่ไงที่อยากไป
รอที่กำลังรออยู่
LSC ลาแชนดอนกันเถอะมันจะเสร็จ
เมื่อไหร่ LHC จะจบ จะทำงานได้ที เออฮาว่ะ
อันต่อมาก็มีพวกอะไรนะ
อ่ะ
Music Snob ก็คือพวกนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บ้าเพลง
พวกนี้ต้องการคือเซ็กส์
ห่วยวะ
อันนี้ The One คืออะไรเนี่ย แปลไม่ถูก
ไหน
เหมือนเป็นกิ๊กด้านนักธุรกิจ
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
พวกแบบแนวแบบ President อะไรอย่างงี้ปะ
เหมือนพวกนักการเมือง
อืมก็ถือเป็นกิ๊กเลย กิ๊กทางการเมือง
กิ๊กทางการเมืองนะ
อย่างนี้เหรอ ก็ไม่เป็นไรก็รอคอยวันเลือกตั้ง
อันนี้อาจจะเหมาะคุณเกมเมอร์
เกมเมอร์เมื่อก่อนผมเป็นนะ
นี่ไง
เดี๋ยวนี้หาเวลาเล่นเกมน้อยมาก
เมกะของพวกเขาคืองาน E3 เท่านั้น
อ๋อมันมีเกมอะไรออกใหม่อะ
นะแน่นอน
ก็มี อ๋อรอ Halo รอคอย Halo อยู่เมื่อไหร่จะได้เล่นมันใหม่
อันนี้อาจจะหลายคนอาจจะไม่นึกถึงว่ามันมีด้วย
อ่า
ที่เก
เกกิ๊ก ชอบอะไรนะ
นะ
ชอบรวมตัวกัน ในสมาคม หุย Manhunt น่ะ
ชอบ ล่าผู้ชาย
เออ
แปลตรงตัวไม่ต้องเป็นอะไรนะ
อืมแปลกมากเลย
ใช่ แล้วก็ อะไรอ่ะ
ก็ความสนใจเขาปกตินะทั่วไปไม่มีอะไรปัญหานะครับอาจจะอยู่ แต่อาจจะอยู่รวมกลุ่ม
ก็คือปรับปนทั่วไปในสังคม
เออ
แต่พวกนี้รู้ได้ง่ายก็คือชอบไปแมนฮัน
Manhunt นะอันตรายมาก
นะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพวกอะไรนะ
บ้ากีฬา
บ้ากีฬาก็จะอยู่นี่
จะอยู่ตามปาร์ตี้นั่งดูกีฬาดูทั้งวันทั้งคืนคุยเรื่องกีฬาว่าเป็นยังไงบ้าง
นั้น อันนี้อาจจะ เหมาะอเมริกันเพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่รอคอยก็คือวันเปิดเมเจอร์ลีกของ
เบสบอลแต่บ้านเราก็วันเปิดพรีเมียร์ลีกก็พอไหวนะ
เบสบอล ได้
อ่า
แต่ผมว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่นะที่อเมริกันเนี่ยวันที่พวกบ้ากีฬารอคอยคือวันฉายซูเปอร์โบว์มากกว่า ซึ่งวันนั้นมียอดคนดูเป็น
อืม อ้าวไม่ใช่วันนั้นเป็นวันที่
ร้อยร้อยล้านเลย
marketing ทั่วโลกคอยดูเหรอ
คอยดูว่ามันมีโฆษณาอะไรเจ๋งๆออกมาบ้าง
มีอะไรดู มันไม่ใช่เหรอผิดอันนั้นเนี่ย
นะ
ก็ ขำๆนะครับอาจจะ
ขำๆไม่ดูกัน ก็ไปดูว่าตัวเองจัดอยู่ในกีกประเภทไหน
งง ของคุณเป็นกี่อัน
ผมเป็น2อัน3อัน
ผมมี ไซไฟผมก็เฉยๆนะไม่ค่อยมากนะ
อ๋อคุณเป็นเกมเมอร์กับเกย์
เกมเมอร์ก็เกม
geek
ไม่ใช่เว้ยเกมเมอร์ก็ไม่เชิงเกย์ก็ไม่ใช่เป็นไอเนี่ย ผสมอะ
อ๋อ
tech กับ
tech กับไซไฟ
เออ นะฮะก็ลองดูใครได้ครบทุกอันก็แจ้งมาด้วยว่าผมเข้าข่ายทุกอันเลยครับ
อันนั้นน่ากลัวเพราะผมจะรู้ผมจะระวังหลังกับคุณทันที
น่ากลัวจริงๆนะเอาหมดแล้วที่นี้ข่าวไม่ค่อยมีขออภัยด้วยแต่ว่าเรามีคลิปปิดท้ายที่เจ๋งมากมาให้แทน
นะ งานน้อย นะ ชื่อ Embrace Life
สุดๆอะผมว่าไม่ต้องแปลดูเข้าใจ
นะก็รณรงค์คาดเข็มขัดนิรภัยกัน
ครับ
เป็นห่วงถ้าคุณรักครอบครัวกลับบ้านขับรถคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ จะได้ไม่ต้องให้ที่บ้านเป็นห่วง
ครับ
ก็ทีนี้หมดแล้ว
ปลอดภัย หมดแล้วครับก็
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
อาทิตย์หน้า ครับก็วันนี้ผมออยครับ
ผมมาเลยครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ